หลายๆ ชีวิต เดินทางสวนทางกันไปมา อยู่ในขณะนี้ ที่มีทางเดินชีวิตไม่เหมือนกัน และก็มีอุปสรรคที่ไม่เหมือนกัน เป็นบางเรื่อง เราอย่าเข้าใจผิดว่าเรามีความทุกข์มากกว่าคนอื่น คนอื่นมีความทุกข์มากกว่าเราก็มี ความทุกข์และสุข นั้นอยู่ในฐานะใดฐานะหนึ่ง ที่ใจเรานั้น ขึ้นอยู่ที่ใจเรา การเดินทางสองทาง มีทางโลกและทางธรรม ทางโลกนั้น คือการปล่อยใจไปตามความอยากของโลกี ทางธรรม คือการควบคุมจิตใจตัวเอง ให้ธรรมเป็นเครื่องคุ้มครอง ความเบาใจคลายกังวล ย่อมมีแต่บุคคลที่เข้าใจในธรรม หากจิตใจเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง ความมัวเมา แต่สิ่งรอบข้างที่มายั่วยุ ก็คงจะไม่มีช่องว่างในใจนั้น จะให้เป็นสุข นั้นคงไม่มี จะมีแต่ความอึดอัดเข้ามาแทนที่ ยิ่งใครเข้าถึงธรรมที่เป็นจริงมากเท่าใด ความเบา ความสบายใจ ยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น สติ ปัญญา อารมณ์ที่ดี ก็จะมีมากขึ้นเท่ากัน เพราะความสุขทางโลกไม่มีอะไรมากไปกว่า ความเพลิดเพลิน ความมัวเมา ประมาทในชีวิต จะทำให้ลืมในทางธรรม ลืมในคุณงามความ จะดีหรือจะร้าย อยู่ที่การกระทำของตน ดวง ย่อมขึ้นอยู่ที่กับการกระทำของตน เราทำดี ดวงเราก็ดี เราทำร้าย ดวงเราก็จะร้าย ดวงของเราไม่ได้อยู่กับสถานที่หรือสิ่งใด อยู่ที่ตัวเราเอง ผลที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตของตน จะร้ายหรือจะดี ก็ย่อมเกิดจากการกระทำของตนเอง อนาคตของชีวิต สุขทุกข์ จึงขึ้นอยู่กับการกระทำเป็นส่วนใหญ่ หากเชื่อมั่นในความดี ทำความดี คิดสิ่งดีๆ ความดีย่อมปรากฏให้กับตน แต่ผู้คนบางคนในเวลานี้ ไร้ความเชื่อและสิ้นศรัทธา ทำให้ไม่ยอมรับและปฏิเสธในการทำความดี และสงสัยในผลของความดีว่าไม่มีอยู่จริง ทำให้ไม่พบเจอความดี ไม่พบเจอคนดี ไม่พบเจอสิ่งดี คนเรานั้นเชื่ออย่างไร ก็พบสิ่งนั้น คิดอย่างไร ก็พบสิ่งนั้น ทำอย่างไรก็ได้สิ่งนั้น เราเป็นคนเช่นไร ย่อมประสบพบเจอคนแบบเดียวกันกับเรา เพราะมีศีลเสมอกัน บุญบาปเป็นผลจากการกระทำของตน เราอยากจะอยู่กับนายบุญหรือนายบาป ก็อยู่ที่ตัวของเราเลือกเอง